ต่อไปนี้พบกับคุณพุ่มพวงดวงจันทร์ครับปรบมือกำลังใจครับ ครับมาแล้วครับ
ขอบคุณค่ะ ขอโทษทีโทษทีโทษที ที่ไปสีคนมีเจ้าของขอโทษทีจะตีตราจองก็เป่าร้องว่าเขาสอดสิงสิง หนูไม่รู้ว่ามีแฟน มาดแมนสุดเฉียบเนียบนิ่ง หนูไม่รู้จริงๆว่าเขามียอดยิ่งคอยห่วงขอโทษทีโทษทีโทษที ที่ไปสีคนไม่คู่ควง ขอโทษทีที่ไปชอบของห่วง ถ้าไม่ทวงเห็นจะแย่แน่เรา หนูไม่รู้ว่าแฟนมีเห็นหล่อดีหนูก็เลยชอบเขา หนูไม่รู้หรือหูเบา ก็บอกเขาชอบหนูคนเดียว หนูไม่รู้ว่าแฟนมีเห็นหล่อดีหนูก็เลยชอบเขา หนูไม่รู้หรือหูเบา ก็บอกเขามีหนูคนเดียว ขอโทษทีโทษทีโทษที ที่ไปสีคนมีคู่ควง ขอโทษทีที่ไปชอบของห่วง ยิ่งทำให้ทวงเห็นจะแย่แน่เรา หนูไม่รู้ว่าแฟนมี เห็นหล่อดีหนูก็เลยชอบเขา หนูไม่รู้หรือหูเบา ก็บอกเขาชอบหนูคนเดียว หนูไม่รู้ว่าแฟนมีเห็นหล่อดีหนูก็เลยชอบเขา หนูไม่รู้หรือหูเบา ก็บอกเขามีหนูคนเดียว หนูไม่รู้ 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 ก็หนูไม่รู้ ขอบคุณมากค่ะ
เพลงเอกของพุ่มพวงดวงจันทร์นะครับ
ขอบคุณค่ะ
ยังมีอีกยังมีอีก
ค่ะยังมีอีกค่ะแต่ว่าวันนี้หางเครื่องไม่ได้ออกมาเต้นนะคะเพราะว่าดูแล้วมันไม่ค่อยเรียบร้อยอะค่ะ
เอาอย่างนั้นเหรอฮะ
ค่ะแล้วก็เพิ่งเองนะคะงานนี้เต็มใจช่วยมากแล้วก็ทำไงอะคะคือก็เมื่อคืนไปร้องเพลงมาแล้วก็ได้ค่าตัวมานะคะ
ก็
จะบริจาคค่าตัวเมื่อคืนนี้ค่ะ
เหรอฮะให้ไปหรือยังบริจาคหรือยัง
ค่ะ ยังเลยค่ะไม่มียังไม่มีใครมารับมอบเลย
ประเดี๋ยวไปมอบ ประเดี๋ยวหนูพุ่มพวงไปกราบท่านรัฐมนตรีว่าการมหาดไทยแล้วมอบให้ท่านที่เต็นท์อำนวยการได้เลยหลังจากร้องเพลงเสร็จ
แล้วหนูลืมเอาเงินสดมาแล้วทำไงอะคะ
ไม่เป็นไรเขียนเป็นเช็คก็ได้
ได้นะคะ
หรือว่า ท่านปลัดพิสารให้ขึ้นมาจะมอบเดี๋ยวนี้ก็ได้หรือไง
ค่ะ ค่ะแล้วก็จะรวมทางด้านชาวคณะเราด้วยนะคะเพราะว่า
นะชาวคณะ
อย่างน้อยเราไปเดินสายใต้นี่พี่น้องทางใต้นี่ให้แรงใจกับพวกเรามากเราก็เลยมีทางไหนที่ช่วยกันได้เราก็จะช่วยกันนะคะ
ครับ
เห็นใจจริงๆเลยตอนนี้
ดังนั้นก็ นี่เป็นน้ำใจศิลปินครับท่านปลัดพิสารมูลศาสตร์สาธรปลัดกระทรวงมหาดไทยท่านได้กรุณามาสู่เวทีแล้ว
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะร้องเพลงเดียวค่ะ
ร้องเพลงเดียวเหรอ
ค่ะได้หนูร้องอีกเหรอคะ
เดี๋ยวต้องให้ร้องอีกแต่ช่วงนี้ขอเวลานิดนึง
ค่ะ
ครับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านและท่านผู้มีเกียรติพี่น้องประชาชนชาวไทยที่เคารพรักทุกท่านครับรายการซับน้ำตาชาวใต้ ของกระทรวงมหาดไทยในวันนี้ได้ดำเนินรายการมาตั้งแต่เวลา 11 นาฬิกาขณะนี้ก็จวนจะถึง 16 นาฬิกาแล้วเนื่องจากทางทีวีช่อง 9 มีภารกิจที่จะต้องไปถ่ายทอดรายการในสถานีแต่ขอเรียนทราบว่าให้เรียนให้ทราบนะครับว่าถึงแม้ทีวีช่อง 9 จะตัดรายการกลับสู่รายการปกติของสถานีแล้วรายการของเราที่บริเวณสนามหลวงโดยความเอื้อเฟื้อของคุณสรรเสริญรุ่งเสรีชัยพุ่มพวงดวงจันทร์และเอกชัยชิมพะวงศ์จะอยู่กับเราต่อไปครับตราบเท่าที่ศรัทธาของพี่น้องประชาชนยังให้แก่พุ่มพวงดวงจันทร์ให้แก่เอกชัยชิมพะวงศ์และส่งความห่วงหาอาทรไปยังพี่น้องชาวจังหวัดภาคใต้ของเราใน 14 จังหวัดซึ่งในขณะนี้ครับผมได้กราบเรียนเชิญท่านปลัดกระทรวงมหาดไทยนะครับคือท่านพิสารมูลศาสตร์สาธรขึ้นมาบนเวทีเพื่อที่จะกราบเรียนเชิญท่านได้แจ้งผลการดำเนินงานในวันนี้ของกระทรวงมหาดไทยทั้งหมดนะครับขอกราบเรียนเชิญท่านปลัดกระทรวงครับ
กราบเรียน ท่านที่เคารพทั้งหลาย รายการซับน้ำตาชาวใต้ของกระทรวงมหาดไทย ที่ได้จัดขึ้นในวันนี้ กระผมอยากจะกราบเรียนสรุปว่า อุทกภัยที่เกิดที่ภาคใต้นั้นเป็น ภัยที่ยิ่งใหญ่ซึ่งไม่เคยปรากฏมา ก่อนฮะ อยากจะเรียกเป็นภัยที่เป็นมหาวิปโยคฮะ เพราะฉะนั้นการที่ทางกระทรวงมหาดไทยได้จัดเพื่อไปซับน้ำตาชาวใต้จึงได้รับความร่วมมือ จากพี่น้องชาวไทยอย่างมากมาย ก่อนอื่นกระผมต้องขอขอบคุณ ทางทีวีช่อง 9 ช่อง 3 วิทยุกระจายเสียงกรมประชาสัมพันธ์ พี่น้องศิลปิน และท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทั้งหลายที่ได้กรุณา มาเสียสละมาบริจาคเงินและสิ่งของเพื่อนำที่จะไปช่วย ซับน้ำตาชาวใต้ในวันนี้ วันนี้กระผมอยากจะขอกราบเรียนให้ท่านที่เคารพทั้งหลายได้ทราบว่า สำหรับน้ำจิตน้ำใจของคนไทยที่จะหลั่งไหลไปสู่ทางภาคใต้เพื่อช่วยเหลือพี่น้องทางภาคใต้นั้นกระผมขอกราบเรียนดังนี้ ขณะนี้เงินสดอยู่ในมือของคณะกรรมการรับไว้แล้วนี้เป็นจำนวน 25 ล้านบาท และมีผู้ที่โทรศัพท์มาซึ่งไม่ใช่เป็นตัวเงินแต่เราคิดว่าคงจะได้ 100% อีกเป็นจำนวน8 ล้านบาท เมื่อรวมแล้วจะเป็นเงินขณะนี้33 ล้านบาท ส่วนสิ่งของนั้นกระผมอยากจะขอกราบเรียนดังนี้ว่าสิ่งของที่เราสามารถพอที่จะประเมินราคาได้ก็คือข้าวสาร ขณะนี้มีผู้บริจาคให้แล้ว เป็นจำนวนประมาณ 10,000 กระสอบฮะ 10,000 กระสอบนี้ก็คิดเป็นเงินประมาณ7 ล้านบาทฮะ ส่วนสิ่งของอื่นๆอีกนั้นประมาณค่าไม่ได้ ดังที่พี่น้องที่เคารพทั้งหลายได้เห็นด้วยสายตา ว่ารถบรรทุกเข้ามาสู่สนามหลวงนี้จนกระทั่งเราไม่สามารถที่จะหาที่จอดได้เรียกว่าของนั้นเต็มสนามหลวงซึ่งประมาณค่าทั้งสิ้นก็คงประมาณ สิ่งของทั้งหมดคงประมาณ30 ล้านบาทฮะ สิ่งของช่วงนี้นะครับผมขอกราบเรียนว่าเพื่อเป็นการช่วยเหลือโดยเร็วเนี่ยเราได้จัดส่งข้าวสาร500 กระสอบ ไปที่จังหวัดชุมพรแล้วครับ ซึ่งคาดว่า คืนนี้ ตี 2นี้ก็จะถึงที่จังหวัดชุมพรเพราะทางจังหวัดชุมพรนี้ได้รายงานมาว่าขณะนี้ขาดข้าวสารแล้ว ส่วนคืนนี้ เรือซึ่งได้รับความร่วมมือจากกรมประมง เรือสำรวจจุฬาภรณ์นี้ก็จะนำสิ่งของที่พี่น้องได้บริจาคนี้นำ ไปให้แก่ศูนย์ สงเคราะห์ ช่วยเหลือผู้ประสบภัยภาคใต้ที่จังหวัดสงขลาได้รับอีกเป็นจำนวนมากครับ กระผมขอยืนยันว่า เงินและสิ่งของที่ท่านบริจาคนี้ เราจะพยายามนำไปสู่พี่น้องที่เดือดร้อนให้ได้ จะพยายามส่งไปถึงมือพี่น้องผู้ที่เดือดร้อนให้ได้ ในโอกาสนี้กระผมขอ ขอบพระคุณท่านที่เคารพทั้งหลาย ที่ได้กรุณาให้ความร่วมมือร่วมใจที่จะช่วยกันซับน้ำตาชาวใต้และก็ขออำนวยอวยพร ให้พี่น้องที่เคารพทั้งหลาย ที่ได้กรุณามาบริจาค และมาร่วมรายการนี้จงประสบแต่ความสุขความเจริญและขอวิงวอน ให้พี่น้องชาวไทยทั่วประเทศ ได้กรุณาตั้งจิตอธิษฐาน ขอให้พี่น้องชาวภาคใต้ จงปราศจากซึ่งทุกโศกโรคภัย บรรดาอันตรายที่ทั้งหลายที่เกิดนั้นก็ขอให้หายไปจากพี่น้องชาวภาคใต้โดยเร็วพลันผมขอขอบคุณอีกครั้ง
ในโอกาสเดียวกันนี้นะครับ ผมขอกราบเรียนเชิญท่านปลัดกระทรวงมหาดไทยนะครับ เป็นผู้รับมอบเงินบริจาคนะครับ คุณพุ่มพวงดวงจันทร์ยกวงมาเล่นโดยไม่คิดเงินนะครับ ไม่คิดเงินใด ๆ ทั้งสิ้น และยังมีน้ำใจต่อพี่น้องชาวใต้ด้วยการบริจาค 10,000 บาทครับ และคุณสรรเสริญลุงเสรีชัยนะครับ ซึ่งอยู่ข้างๆนะฮะเป็นผู้จัดการวงพร้อมด้วยชาวคณะอีก 10,000 บาท เป็น 20,000 บาทครับ เล่นฟรีและยังมอบเงินอีก 20,000 บาทครับ พี่น้องครับผมในนามของกระทรวงมหาดไทยขอกราบขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านโดยเฉพาะอย่างยิ่ง พี่น้องทหารตำรวจที่มาช่วยงานวันนี้นะครับ ซึ่งผมขอขอบพระคุณไปยังพลเอกชวลิตยงใจยุทธผู้บัญชาการทหารบกได้ส่งทหารมาช่วย 40 นาย